เฮ้ยผิดหวังอย่างแรง มาตลาดนัด คนไม่มาขายของ สวยไหมคะ งาม แต่ว่ามันหนาวมันใส่บ่ได้ ชุดนอน ไปกลับบ้าน ว่าได้หยังก็ได้ป่า เขาขายยังนอนร้าน บ้านเราดีกว่า ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตต่อ กุญแจรถข่อยอยู่ใส่ละ กุญแจรถก่อน ตลาดนัดวันอังคารทุกที่มันสิมีผักซี่ลาวผักหอมผักอีหยังไปสินะ แต่ว่ามื้อนี้มันเป็น วันที่ยี่สิบเจ็ดคนก็สิมันเฉลิมฉลองกัน ร้านนั้นมีบ่นอ เบิ่งร้านนั้นมันมีสองสามร้าน เบิ่งก่อนเผื่อมี เผื่อมันมี กระเป๋ากองจุ่มๆกระเป๋าถูกถูก กระเป๋าตลาดนัด เรามาดูผักเผื่อมีผักให้เรา บ่พูดแล้วหาดูก่อนนะคะเผื่อมี ตัวร้านในร้านขายของแพงในร้าน จอดขวางทางเลย หน้าอำเภอ จอดของ จอดรถขวางทางที่หน้าอำเภอ เตรียมเงิน ได้ละเงินสิบ เนี่ยมันมีแบบนี้แต่มันแพง ก็มีอยู่แต่ว่าข่อยสิซื้อเอาเลยกระสันมันสิบ่ได้ ผักสะระแหน่ผักสะระแหน่ มันแพงแต่มันเป็นของดีนะของ ซื้อเอารถซื้อเอาเลย เดี๋ยวไม่ได้กิน เจ้าของร้านกับเจ้าวิสัย อู้มะเขือเทศ หน่วยบักยาวข่อยบ่เคยเห็นแบบนี้จักเที่ย มะเขือเทศใหญ่ยาว เห็ดก็มีนะคะเห็ด ฮัลโหล เอ่อเดซดิ
vijftien euro kilo.
ดูมา ดูมา
Allemaal?
Allemaal die.
Allemaal.
เห็ดค่ะ เห็ด บ่ฮู้ว่าเห็ดหยัง เห็ดโคน เห็ดอารางิอารางิเพิ่นนั่นล่ะ ว่าเอาเบิดเลย <laughs> มีเท่านั้น Vijftien euro per kilo แพง ซื้อมันโลด เอาหยังอีกล่ะ มีอะไรให้ค่อยเอาอีก Radish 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 เหี่ยวเต็บเสบ ไม่เหี่ยว
Ja, anders nog iets?
เออ ดิเว
Ja, anders nog?
Tomaten.
Ja.
Mooi gezien zo'n model. Zo. Die? Oh, is kapot.
Dankjewel. Pak maar nieuwe. Dankjewel mevrouw.
หาเงินก่อน ว่าจะมาซื้อของถือก็ได้ของแพง ซื้อแต่แนวแพงๆ ช่างหัวมันซื้อโลด
Anders nog iets.
Zo goed.
dertien euro bij mevrouw.
Dertien, dertien. Geld, money, money.
Dankjewel.
ลืมไม่ได้นะคะ ซื้อเราต้องเอา สิบสามยูโร
Alsjeblieft, fijne dag nog.
Dankjewel.
Dankjewel mevrouw.
ไปต่อ มัดก่อน ของแพง วางก่อน เฮ้ย มัดไปวางแดง ไป ซื้อต่อ ซื้อต่อ ไปซื้อร้านอื่น มันบ่มีให้เลือก ธรรมดาสิมีผักชีลาว มี มีของถูกอะนะ กระเป๋า ตลาดนัดเขาเริ่มเก็บแล้วตอนนี้ มีอะไรขายมั่งยังไง กระเป๋าสตางค์สายชาร์จโทรศัพท์ มีหยังให้ข่อยได้ ใส่ได้ ข่อยมีบ่ได้ ไป เดิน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  ก็อยากได้อัน อยากได้ไม้ขาตั้งไม้ ซื้อขาตั้งไม้เวลาไปร้องเพลงก็จะเอา เอามาตั้ง นี่ร้านหนึ่ง บักนาวป้าดบักนาวข้างล่างจ้ะ บักนาว สิบสิบลูกสามเหรียญแต่ว่าขอยซื้อไปหลายแล้วบักนาวก็ได้ สิบลูกสามเหรียญ มันหลายแล้วเขากินบ่ทัน ผลไม้ เป็นใกล้ๆ สามยูโรไปห้ากิโล นี่แนวก็สิเอา บลูเบอร์รี่ก็สิเอาบลูเบอร์รี่ จอดรถก่อน อดแป๊บนึง อย่าเสียเด้อของข่อย ห้ามหาย เบิดซุอย่าง บลูเบอร์รี่ค่ะ ฟรีโดดที่ไฟยูโร
Drie.
Niet zo?
Ja, andersom.
แนมแนม
Vijf en drie, vijf.
แนมรถอย่างเขาลักของ
En een fijne dag. Dank je. Twee keer drie, twee keer drie, vijf.
รถคะแนนรถ
Zo. Dank je. Helemaal gelukt. Fijne dag. Hier is het dan.
ให้ฮับกิโล ตัว
Halve kilo, ja.
หาเงินหน่อยก่อน กิโล
Oh ja, andersom mevrouw. drie euro vijftig.
หาพ่อพ่อ มันนี่มันนี่
Dank je. Zo. Vier, vijf. En nog een keer vijf. En een fijne dag.
Dankjewel.
Hoi.
Hoi, ik wil ook uh, deze.
Ja.
อุ้ย ขายดีหมากบลูเบอร์รี่ เพราะว่าบำรุงสายตาได้ค่อยกินซุมื้อ ไปไว้ว่างใด ว่าสิกลับบ้านแล้ว ของ ของหลายปานนี้สิได้ไปซื้อขนมปังให้ ฝรั่ง มาลักของข่อย กลับบ้านนะคะกลับบ้าน เนี่ยบ่น ไว้ ผิดหวังอย่างแรง มีเบิ่งขาตั้งกล้องร้านนั้นมีบ่เนาะ ขาไมโครโฟน บ้านค่ะ นี่บักม่วงก็มี ลืมเห็นบักม่วง จอดรถขวางหน้าร้านเขาเขาสิด่าให้บ่ ว่าได้ผักเขาไปได้มาแต่ไสวะ เขาคือตาดีแท้ ม่วงอ๋อมันเละ Korea Korean นี่เด้เห็นบ่ มันเน่า ผักชีลาวก็มีมันเบิดแล้ว เห็นห้อยผักชีลาว นี่ไงถามเขามันสิมีอีกบ่ แม่ข่อยซื้อไปแล้วเนาะ เขามันสิมีอีกบ่ ห้อยปุ๋ยเขาเอาปุ๋ยหว่านใส่ โอ้ยข้อยเสียดายเขามาบ่ทันผักชีลาว เท่าไหร่ Five stuk twee euro เบิดแล้วไหม ถามเขา อืมผักชีลาว Hebben jullie niet meer dit?
Wat ligt is er nog. Meer hebben we niet.
Ah, oké. Jammer.
Wat je ziet is wat we hebben.
บ่มีถามเขาหรอกเขาว่าบ่มี มีแค่ตรงนั้นแหละเอาวะ มาบ่ทันเขา กลับบ้านค่ะกลับบ้านบ่ได้หยังได้ปลา ที่ธรรมดานี่มันสิเต็มไปเบิดนี่ วันพฤวันอังคารทางนี้ก็มีไปนี่ ทางเราขายหยัง ธรรมดามันสิ เต็มไปเบิด ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านก๊าซ ร้านขายอาหารหมา ขายหยังวะ ขายยัง ไปกลับบ้าน ขายอะไรไม่รู้ โล่งโจ้งตลาดนัดก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กลับบ้านแล้วนะคะ โอ้ยายยายอันนั้นบ่ได้กินจ้อย เฮียเบิด โอ้ยแต่อีโตนเล่าเถอะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ